สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกคนทุกท่านครับ จากวันนั้นนะครับที่พาทุกท่านได้รับชมการพ่นสีนะครับ แต่นี้มาอีกคันหนึ่งครับ วิธีขัดสีครับ ขัดสี โอ้โหครับดูครับท่านผู้ชมครับ
ยังไง
สวยงามมากครับเงาแวบเลยฮะเห็นไหมความเงา ของการขัดนะฮะ นะฮะ ขัด กระโปรงหน้านะครับ กับทีมงานครับ มีงาน คราวครั้งใดนะครับไม่ว่าจะระบบไฟแสงสีเสียงเวทีนะครับ กับทีมงานเราได้ครับ JKP อินเตอร์กรุ๊ป นะฮะ นี่ตอนนี้กำลังขัดสีครับ เจิญเมียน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 กระหม่อมตาม นี่ฮะ คันนี้ขัดสีครับ ส่วนคันนั้นนะครับพ่นสีนะแต่งมาแล้วเสร็จนะครับ นะฮะรีวิวนิดนึงครับเห็นเจ้าของรถเขาบอกอย่างนั้น รีวิวให้หน่อยนี่ฮะ จะมาหรือเปล่างวดนี้นะครับ ห้ากบ นะครับเจ็ดเจ็ดศูนย์หนึ่งนะฮะ เห็นเจ้าของบอกว่าอย่างนั้น รีวิวให้ด้วย จากวันนั้นนะครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ช่างใหญ่ วันนี้เป็นยังไงบ้าง
ดี
ดี <laughs> โอ้
ดีมากเลย
ดีมากเลย
เอาดีทุกวันเลยครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ
ไม่มีวันไหนที่ไม่ดี
โอ้เยี่ยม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 
เมียชมเมียชอบ
โอ้สุดยอดแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ของขึ้นของขลังโอ้สู้งานครับช่วงนี้ไม่เคยตกงานครับ
โอ้ บุ้ม อู้ไม่ธรรมดาครับ
ไม่เคยตกงานเลยช่วงนี้ไม่เคยว่างเว้นงานไม่ค่อยว่างเพราะว่าผมไม่ค่อยตกงาน
เออ เออ
แต่คนอื่นเขาไม่ได้ทำงานโอ้แปลว่าเขาตกงานนะครับ
เออใช่ใช่
ผมมีงานทำตลอด
มีงานทำตลอด
แต่ไม่เคยแต่ไม่เคยนอนในบ้านครับมีแต่นอนนอกบ้าน
โอ้เพราะงานเยอะ
เมียผมก็เป็นทุกข์หมดเลยสงสารผมว่าผมไม่ค่อยได้นอนในบ้านนอนแต่นอกบ้าน
อ๋อเพราะโอ้เพราะงานเยอะอืมอืมเข้าใจ
งานเยอะครับ น่าสงสารแกเราครับผมเข้าใจครับพอละมั้ง
ครับใช่ครับ <laughs> ครับฝากไว้ด้วยครับวิถีชนคน
พอแล้วไม่ใช่โอ้ขอบคุณครับ
ครับ
โอ้ บนล่างก็อย่าลืมเด้อพี่น้องซื้อเอาเอง
ครับผม
ไม่มีอะไรมาบอกหรอก ไม่ใช่อาจารย์
โอ้โห
เป็นแท็กซี่
อาจารย์ศรีครับผมครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับกับวิถีชุมชนคนบ้านเราครับนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม
หน่วย พอแล้วบ้า ไปสบายเลย
ครับผม